ดูส
เออิ เออแมงมุม
ยายวาดแมงมุมตามแมงมุมนะคะ
อ่ะอ่ะอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มี
แล้วก็มีแปะขานะคะ
อ๋อมีแปะคะโอเค
แมงมุมเขียนนิดเดียวนะคะ
อ่าค่ะ แต่บุญทำไมไม่นั่งเขียนคะ เออบุญนอนเขียนนอนตะแคงด้วยแล้วมันจะสวยได้ยังไงลูกเออ โอ้โหสวยจังเลย
โอ้โหสวยมาก
ตามันอยู่ไหน
หนึ่งสองสามสี่
เลยแมงมุมใช่ไหม
ห้าหกเจ็ดแปด
ครบ จะใส่อะไรอีก
แล้วก็ยาใส่ปากนะ
โอ้ยยายทำไม่เป็นเดี๋ยวบุญทำให้ดูเป็นตัวอย่างรอบนึงอ่ะเดี๋ยวยายทำตาม
นะใส่ตามันตามันตาสองตา
เออ ปากมันด้วยปากมันจะกินเหยื่อกินแมงอ้าเก่งจังเลย <laughs> เอาเอาเอากินเข้าไปกินเข้าไป โอ้ดำปุดปือเลย
โกรธเลย
โกรธเลยเหรอ
ค่ะ
มายายว่าตาม
ยาย ว่า แบบนี้เลยนะ
โอเค จะใส่อะไรอีกล่ะพอแล้วก็
ยังเขียนตามรอยนะ
อืม อุ้ยให้เขียนตามรอยเลยเหรอ
ค่ะ
ไม่เอาใหม่เหรอ เอาใหม่ไหม
เขียนตามรอยสิ
อ๋ออ๋อตามรอยก็ตามรอยตาม
ไม่ใช่ใช่เขียนตามรอยตรงนี้อยากอยาก
อ่ะอยากอยากเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
โอเค
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะโอเค <laughs> ตลกเหรอ
ตลกจังเลย
ตลกจังจ้ะ
ยาย วาดวาดอะไรี
อะไรด ปลาไหมง่ายดี
โอ้ วาดปลาฉลามไหม
โอเค
เอาปลาฉลามลูกเอาปลาฉลามนะ
อ่ะคุณครูที่เชอร์ไม่เอาก่อนเหรอ
ต้องเป็นสตูเดนต์นะ
อ๋อกลายเป็น student ปลาฉลามเหรอปลานี้ใช่ไหมปลาฉลาม เงี้ย อุ้ยฉลามฉลา
แล้วก็มีเขี้ยวมันนะ
ม อืมเขี้ยวมันเอาเติมให้หน่อยเติมให้หน่อยมีตามันด้วยตามด้วย
นี่
โอ้ไอไอหลังมันไอตรงนี้มันแหลมแหลมไม่ใช่เหรอเงี้ยเอออย่างนี้ใช่ไหม อ้า
ข้างหลังก็แหลมนะ
เออข้างหลังมันแหลมไง
แต่ข้างหลังมันนิดนึงนะ
อืม
นี่มันน้อย
เออเออมันน้อยมันน้อยอืม
นี่ไง
โอเค
แล้วก็แล้วก็
วาดปลาหมึกไหมเอาปลาหมึกไป
ฮะ
เอาปลาหมึกไป
ปลาหมึกเหรอ
อืมเป็นไหม
ปลาหมึกมันต้องแล้วก็มันกลมๆ
อืม
ปลาหมึกมี มีสิบหนวดนะ
มีสิบเหรอโอเค
นี่ไง
นี่เหรอปลาหมึก
นี่
ไม่มีตาเหรอปลาหมึกไม่มีตาเหรอ
แล้วก็ ตา ตา มันไม่มีปากนะคะ
จ้า
ใส่
มันไม่มีปากนะ เห็นไหม
จ้าวาดรถยนต์เราได้กันลูกเดี๋ยววาดรถยนต์ใหม่เหรอ
สวยไหม แล้วก็
วาดรถยนต์ปื๊ดปื๊ดอ่ะ
วาดคน
ได้ไหม
แล้วก็คนมันตัวน้อย
<laughs>
คนมันกลัวปลาหมึกอะ
เออเหรอคนวิ่งหนีเลย ปลาหมึกยักษ์ใช่ไหม
คนวิ่งหนีเลยอะคนวิ่งหนีเลย อ้าว
โอ้คนคนมันวิ่งหนีปลาหมึก โอ้ สวยนะ
<laughs>